ดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ มาอยู่บริเวณตรงถามปั๊มปตทโนนสูงอ่ะลองหมุนหมุนหมุนกล้องไปดูอ่าปตทครับตอนนั้นช้าๆอ่าปตทเรากลับมาครับอ่าโนนสูงครับตอนนั้นปั๊มบางจากเนาะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณทางเข้าบ้านอะไรเขาเรียกบ้านอะไรนะส่อง
บ้านสี่เหลี่ยมค่ะ
ลองส่องดูบ้านสี่เหลี่ยมตอนนี้อยู่กับ
ค่ะ
อ่าลูกศิษย์ สองปีที่แล้วจบไปแล้วครับผมตอนนี้เรียนอยู่ไหนนะ
อยู่เทคโนค่ะ
เทคโนปีสอง
ค่ะ
เอกอะไรลูก
เอกการตลาดค่ะธุรกิจบริหาร
อ่าวันนี้ก็จะมาให้กำลังใจแวะเห็นร้านที่สวยเออกาแฟสดเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันประมาณสี่โมงเย็นเนาะ
ค่ะสี่โมงแล้วค่ะ
สี่โมงเย็นแล้วมัน ปกติผมกินกาแฟดำแต่นี่เลย มันเย็นแล้วนะมากินแบบของแบบ เอ่อหวานหวานหน่อยนะเป็นคนหวาน <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรลูกเนี่ย
โกโก้ค่ะ
จักบาทนี่
ยี่สิบค่ะ
กาแฟกาแฟจักบาท
กาแฟยี่ห้าค่ะ
กาแฟยี่ห้า
ค่ะ
กาแฟยี่ห้าพวกเอโกโก้พวก ชาเขียวล่ะ
อ่าชาเขียวก็ยี่สิบค่ะ
ชาเขียวก็ยี่สิบอ๋อไอของที่ไม่ใช่กาแฟยี่สิบพวกตระกูลกาแฟยี่ห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
มันเป็น อะไรก็อะไรเป็นไอ้กาแฟสด
ค่ะ
ใช่ไหมนะ ผมสั่งแบบโกโก้แบบเข้มข้นนะครับแทบจะไม่ใส่น้ำตาลนะ
ค่ะ
แทบจะไม่ใส่นม
แทบจะไม่ใส่นม
ชอบแบบ ขมๆอะไรเงี้ย อืม
ขมไหมคะ
ไม่ขมชอบ
อ๋ออ๋อ
คล้ายๆมันเป็นมันๆ
อ่า
ใส่
คาร์เนชั่นนมจืดเยอะ
คาร์เนชั่นนมจืด
ค่ะ
ใส่นมหวานอะไรเนี่ย
นมหวานใส่แค่ยี่สิบค่ะ
อีกนิดนึง
ค่ะปกติจะใส่สี่สิบ
เปิดช่วงจะโมงถึงจะโมง
จะเปิดประมาณสิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงค่ะ
ลืมไปชื่ออะไรนะ
พลอยค่ะ
<laughs> ชื่อพลอยชื่อพลอยกลับมาใกล้ๆใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ชื่อพลอยครับนั่นคุณแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ขายอะไร
ขายลูกชิ้นปลาหมึกย่างค่ะ
ลูกชิ้นปลาหมึกย่างมาอุดหนุนผมสั่งลูกชิ้นปิ้งนะครับหรือไม่ทั้งปิ้งทั้งทอดเนี่ยหรือ
ใช่ใช่ค่ะมีทั้งสองอย่าง
มีทั้งปิ้งทั้งทอดสนใจมีห้าบาทก็สิบบาทผมสั่งห้าบาทสองอย่างสลายก็อะไรชีสชีสนั่นประมาณ ผมไม่รู้จักอย่างละสองเป็นยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาทนะครับเนี่ยใช่ครับเออรสชาติรสชาติแบบคนแบบไม่ชอบหวานเนี่ยต้องต้องกินกับอะไรโกโก้
ค่ะ
โกโก้แบบ dark ๆเนาะ ครับแทบจะไม่ใส่นมแต่ว่ารู้สึก คน เขาเรียกคนโบราณคนอายุมากชอบ เปิดวันไหนตั้งแต่วันไหนด้วย
เปิดตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือน เดือนนี้แล้วค่ะ เปิดอยู่ในบ้าน
เปิดอยู่ในบ้าน
ค่ะสักพักหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาขายนี้ได้ประมาณสามวัน
สามวันแล้วจะขายต่อถึงไหน
ค่ะ ก็จะขายต่อจนกว่าจะจบเทอมหรือไม่ก็วันว่างๆก็จะออกมาขายค่ะถ้าไม่มีธุระที่ไหน
อ๋อ ปกติเรียนหนังสืออยู่ปีสองตอนนี้เรียนออนไลน์
ค่ะ
เนาะแต่แม่ก็มาขายตลอดเนาะ
ใช่ใช่
อ่าขายตั้งแต่เช้าถึงจะโมง
แม่ถึงสามทุ่มค่ะ
ไม่สามทุ่มเราล่ะ
หนูถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็นแล้วเช้าประมาณสามโมงสี่โมงประมาณเนาะ
ค่ะมาพร้อมๆแนว
สนใจมาอุดหนุนเด้อให้กำลังใจนิดหน่อยไม่แพงครับยี่สิบบาทตระกูล อะไรพวกอะไรจะไอ
อ่าตระกูลกาแฟจะเป็นยี่ห้าค่ะ
ตระกูลกาแฟยี่ห้า
ค่ะ
ตระกูลนมอย่างอื่น
ค่ะเป็นยี่สิบ
อย่างอื่นยี่สิบบาท
ค่ะ
ถูกครับถูกมากมาก จะได้กำไรไหมเนี่ย
ก็คือวางพื้นๆไปก่อนแล้วค่อยอัพราคาทีหลัง
อืม โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเอาฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ใกล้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 
ตรงข้ามปตทค่ะ
ปตทโนนสูง
พลอยกาแฟสดนะคะ
พลอยกาแฟสด
ค่ะ
อืมจะได้ครับวันนี้มาให้กำลังใจคุณทิครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ